สวัสดีครับ วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk กำลังเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆ ในทางที่ดียกเว้นยูเครนกับรัสเซียนะครับ ซึ่งทรัมป์ยังทำอะไรไม่ได้ยกของฮามาสกาซาอิสราเอลนั้น ก็น่าจะเป็นเจรจาหยุดยิงและแพ้ทงราบคาบทั้งสองฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะอิสราเอลนะครับสูญเสียไปเยอะ เพราะไม่สามารถปราบฮามาสได้สำเร็จ 100%หรอกครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดก็คงเจรจาหยุดยิงและถาวรต่อไปในอนาคต เพื่อประกันความมั่นคงของอิสราเอลไม่ถูกโจมตีเหมือนที่ผ่านมาวันที่ 7 เดือนตุลา 2566 นะครับ กลับมาดูให้ดีในเรื่องของ Macro Outlook ดีกว่ากับที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลยิ่งใหญ่ ตั้งแต่จากการศึกษาดูและการข้อมูลที่มีคนตีแผ่ออกมาที่ผมได้ดูนะครับ ต้องให้เกียรติเขาแน่นอนเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 1 สมัยนั้น แล้วก็ยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสได้กำหนดในเรื่องเชิงภาษีเกิดขึ้นมา และสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1944 เมื่ออเมริกาเข้ามาเป็นผู้ยิ่งใหญ่จึงได้เปลี่ยนแปลงโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรื่องของ 4 อย่างทำไรเรื่องกำแพงภาษีลง และกำหนดขึ้นมา 4 อย่างที่ให้ทุกคนปฏิบัติก็คือ 1 มี UN ที่จะเป็นศูนย์กลางในการ เชื่อมโลกให้อยู่ในความสงบ 2 คือ GATT ซึ่งเปลี่ยนมาเป็น WTO ซึ่งอเมริกาก็เป็นคนตั้งนะครับ ก็คือ 80 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มา 3 คือ IMF แล้วก็ 4 World Bank ที่ควบคุมการเงินทุกอย่างสิ่งที่อเมริกาต้องการรับปั๊มดอลลาร์ออกมา สมัยนั้นคือปั๊มดอลลาร์ออกมาจนเยอะมาก จนสุดท้าย หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ และริชาร์ดเอ็มนิกสันในปี 1971 ถึงได้กำหนดให้มีทองคำขึ้นมาในการใช้สกุลเงินดอลลาร์แต่ละประเทศที่จะปั๊มเงินนั้นจะต้องมีทองคำมาเป็น reserve ก่อน นี่คือเป็นภาพรวมนะครับ และตลอดถึงมายุคของทรัมป์หนึ่งนี่มาเก็บ ภาษี แล้วก็กำหนดในทรัมป์สอง reciprocal และ tariff ต่างๆ คือ 10%ขั้นต่ำกลับมาใหม่ เพราะอเมริกาสูญเสีย ทุกอย่างกลัวสูญเสียอำนาจทางการเงิน และในเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัวที่จะเก็บภาษีเพื่อหยุดยั้งชาวอเมริกัน ทุกคนจะต้อง ease reciprocal tariff เข้าไป คือภาษีขั้นต่ำ 10%สูงสุดถึง 50%แล้วแต่ประเทศไหนที่จะเข้าตกลงยังไม่ได้ จะเจอภาษีที่ส่งเข้าอเมริกา เพื่อทำให้ชาวอเมริกานั้น ใช้จ่ายลดน้อยถอยลง ไม่นั้นจะเป็นหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นตลอด 4-50 ปีมาตลอดนี้ จนทะลุขึ้นมาถึง 37 trillion US dollar อย่างที่เจมส์แคมเมอร์ใน CNBC เขียนไว้นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ การเติบโตการใช้จ่ายแม้แต่ภาครัฐ ฉะนั้นสองสิ่งที่อเมริกายังเจออยู่ก็คือขาดดุลการค้า และขาดดุลงบประมาณในการใช้จ่าย ถึงต้องเก็บภาษีของยุคโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไม่ใช่นักการเมืองแต่นักพ่อค้าธุรกิจ กลับมาเป็นประธานาธิบดีถึงไม่สนใจในเรื่องของการเมืองมากนัก ที่จะต้องใช้ความเด็ดขาดทางการค้าและเจรจาทางการค้าด้วยลมปากของเขาที่เขาคาดหวังถึงแม้อยากได้โนเบลในเรื่องสันติภาพสงครามแต่ก็ยังไม่ได้คาดหวังมากก็เลยจะควบคุมการค้าทุกอย่างอยู่ภายใต้เพราะกำลังจะสูญเสียค่าเงินดอลลาร์เสื่อมค่าลงทุกๆวันอยู่แล้วตอนนี้ชัดเจนครับสิ่งที่จีนต่อกรกับอเมริกาได้อย่างเดียวก็คือเปลี่ยนแปลงระบบซึ่ง ระบบเสรีนั้นไม่มีหรอกครับจากนี้ต้นไปภาษีทางการค้าทั้งนั้นนะครับ10 15 20 25 ขึ้นไปถึง 30 และ 50% ทุกคนได้กระทบนี่คือการเปลี่ยนใหม่การอยู่รอดได้อย่างไรของภาคประชาชนทั่วโลกและของแต่ละประเทศนะครับรัฐไทยกำลังจะเจออะไรเมื่อเซ็นสัญญาสงบศึกกันที่มาเลเซียว่าหยุดยิงโดยไม่มีข้อแม้แล้วมาเจรจากันต่อไปในแต่ละจุดนั้นซึ่งจะใครจะได้เปรียบเสียเปรียบมาดูกันต่อไปของภายใต้รัฐบาลของตระกูลชินนะครับนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดกลับมาดูให้ดีพรรคเพื่อไทยนะครับเรามาดูในเรื่องของสงครามการค้านะครับเราจะถูกตัดรอนเรียนในตัวอย่างของเซาท์อีสต์เอเชียนะครับขั้นต่ำคือ 19% และตอนนี้อยู่ที่ 20 โดยเฉพาะอินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ 19 เวียดนาม 20 แล้วใครประเทศต่อไปที่จะเจรจาอย่างเราหรือมาเลเซียแล้วก็มาดูในเรื่องของยุโรปนะครับเพิ่งเซ็นเขาตกลง 15% เพราะญี่ปุ่นเป็น base ละ 15% พร้อมกันลงทุนที่ 550,000 ล้านยุโรปก็เจอ 600,000 ล้านและจะต้องซื้อแก๊สน้ำมันแล้วก็อาวุธสงครามเห็นไหมครับธงต่างๆที่ทำไว้แต่ของจีนในเดือนหน้าคือวันที่ 12 นั้นได้ข่าวทั้งกระทรวงพาณิชย์และก็ USTR เกรียบอกว่าอาจจะ postpone ต่อไปอีก 90 วันก็เป็นไปได้นี่คือภาพมอนิเตอร์เพราะดีรายละเอียดต่างๆยังไม่จบสิ้นนะครับขั้นตอนต่อไปนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่จะขอให้จีนไม่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านและรัสเซียเป็นไปได้ไหมเพราะรัสเซียยังสามารถต่อกรสู้ไปเรื่อยๆด้วยงบประมาณของตัวเองเขาอยู่อันดับ 6 ของโลกนะครับในเรื่องของรายได้นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดกลับมาดูในเรื่องของ asset allocation ทุกคนรู้แล้วปีหน้าเป็นต้นไปภาษีการค้ามีอยู่เงินเฟ้อยังมีอยู่นี่คือสิ่งที่อเมริกาจงกระทบและการลดดอกเบี้ยนั้นก็ค่อนข้างยุ่งยากแน่นอนและเศรษฐกิจจะต้อง slow down ลงแน่นอนเพื่อให้ภาคประชาชนใช้จ่ายน้อยตัวลงการค้าทั่วโลกก็จะกระทบกระเทือนการปรับปรุงปรับพอร์ตปรับการลงทุนและธุรกิจเศรษฐกิจโลกนั้นจะเป็นอย่างไรของแต่ละประเทศชาติต้องตัดสินใจแต่ความเชื่อมั่นในเรื่องของสกุลดอลลาร์และพันธบัตรลดน้อยลงอเมริกาถึงได้ออก Genius Act ขึ้นมาโดยสภาล่างและเข้าสภาบนนะครับ Genius Act แล้วก็ใช้นั่น stable coin ซึ่งจะต้องใช้สกุล stable coin นั้นจะต้องเอาเงิน พันธบัตรเข้ามาแลกเปลี่ยน แล้วก็สกุลดอลลาร์1 stable coin 1สกุลดอลลาร์นี่คือภาพในเรื่องเพื่อให้สกุลดอลลาร์เสื่อมและเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ ที่จะทำให้สูญเสียอำนาจทางการเงิน ที่อเมริกาสูญเสียให้กับกลุ่มบริกส์โดยจีนกับรัสเซียและอินเดียเป็นหัวหอก ทั้งหมดนี่คือการแข่งขันในอนาคต เรื่องของสงครามการเงินการค้าเสรีต่างหากในอนาคตที่เราต้องเตรียมให้ดีนะครับ จีนใช้สิงคโปร์ที่จะเป็นศูนย์กลางการเงินร่วมกับเซินเจิ้นนี่คือภาพมอนิเตอร์และเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่จะเป็นศูนย์กลางและออก IPO เรื่อยๆ แข่งกับตลาดหุ้นที่นิวยอร์กทั้งชิคาโกนี่คือภาพมอนิเตอร์ที่เรียนรู้ให้ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์เรามาดูตลาดหุ้นไทยนะครับ การเมืองก็คืออยู่ที่การเมือง ภายในเดือนสิงหาที่จะตัดสินโดยศาลรัฐธรรมนูญทุกอย่างนะครับ ทั้งม.144 ทั้งเรื่องของนายก พิมทองทาอุ้งอิงนะครับ จะเจอในเรื่องของ postpone ห้ามปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ในการเลื่อนเทปรับของฮุนเซน นี่คือชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ของทั้งสองตระกูลที่ทำให้กระทบกระเทือนทั้งสองประเทศชาติ นี่คือภาพมอนิเตอร์เรามาดูให้ดีกันตัดสินใจลงทุนให้ดีครับ ยังยืนยันว่า3 sector ใหญ่ ๆ ที่มีอนาคตต่อไปในหนึ่งทศวรรษนี้ก็คือสถาบันการเงินครับ financial banking finance ทั้งหมด แล้วก็อุตสาหกรรมกลุ่มพลังงานที่ทำจะเป็นหัวหอกให้ทุกคนภาคผลิต阿拉สกาออกมาก็พลังงานแต่พลังงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็เป็น Green Energy นะครับ ยังยืนยันว่าทั้งพลังงานสันดาปคือน้ำมันกลุ่มปิโตรเคมนั้น แล้วก็กลุ่มของ Green Energy ทั้งหมดคือ Gulf GPSC B.Grimm และ sector สุดท้ายก็คือ Chip Supply Chain AI นะครับ สงครามนี้ยิ่งใหญ่มาก AI นะครับ ใครมีมากกว่าและอนาคตเปลี่ยนเป็น AI ทั้งนั้นครับ จะทำให้คนตกงานเป็นล้านล้านคนในอนาคตแน่นอนรวมทั้งประเทศไทยด้วย นี่คือภาพมอนิเตอร์ และตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนว่า cover short position share buyback กับอย่างมากมายมหาศาลจากสิ้นไตรมาส 3 ไปถึงไตรมาส 4 และปีหน้า เงินจะทุนไหลเข้ามา overweight emerging market รวมทั้งประเทศไทยด้วย ที่จะถูกปรับลดจาก underweight เป็น neutral และ overweight ต่อไปในปีหน้า อย่างน้อยๆ 12 เดือนข้างหน้า ฉะนั้นกลุ่ม banking cover short position กลุ่มของไฮไลท์ก็คือพลังงาน green energy cover short position แล้วก็กลุ่มของ supply chain AI chip ทั้งหมดก็คือจะต้องถูก cover short ขึ้นมาแน่นอนในทั้ง Delta Qualcomm HANA KCE ที่จะเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่เป็น AI chip supply chain ต่อไปซึ่งจะสงครามระหว่างจีนกับอเมริกาแน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ตัดสินใจเลือกลงทุนให้ดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานที่ทำจะต้องทำให้reserve ดีขึ้น ใช้จ่ายต้นทุนลดน้อยลงชาวอเมริกันก็จะดีกับทั่วโลก ก็กลุ่มนี้ก็จะ BH กับ BDMS แหละครับ ที่จะต้อง cover short position ทั้งหมด มอบการลงทุนให้ดีตัดสินใจเลือกการลงทุนให้ดีนะครับ เฉพาะพลังงาน banking แล้วก็ของ supply chain ชิปอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มของสกุลทองคำ central bank ทั่วโลกเก็บเงินทองคำยกเว้นขายดอลลาร์กับขายพันธบัตรออก และเป็นสกุลทองคำแทน เลือกลงทุนตัดสินใจ สวัสดีครับ